ทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับ มันมีเหตุผลอยู่นิดนึงนะครับ ที่มองแล้ว เข้าใจได้ คือน้ำมันมันมาจาก ถังเนี่ย มาอยู่บริเวณรอบนอกตัวนี้นะครับ จะมีเศษสิ่งสกปรกเศษฝุ่นอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมา ตันมาสะสมอยู่บริเวณด้านนอกนี้นะครับ ติดอยู่ด้านนอกนี้ เวลารถเขย่า เวลารถสั่น มันก็ น้ำมันที่เข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนว่า ชะล้าง ไปในตัวด้วย คือให้มัน กระเด็นไปกระเด็นมาในในนี้แหละ มันก็อยู่ในนี้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่กลับทาง ซึ่งมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากลับทางแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้น้ำมันที่มาจากถังเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นใช่ไหม ทีนี้ฝุ่นมันจะไปอยู่ด้านใน อยู่ด้านในมันก็ไปตันข้างใน คือพูดง่ายๆมันออกไม่ได้นะ ฝุ่นมันก็จะเข้าไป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  สะสมอยู่ในนี้เนี่ย ต่อให้ มีการเขย่า ต่อให้มีการเขย่า หรือมีน้ำมันใหม่เข้ามาเนี่ย มันก็ชะล้างไอ้ฝุ่นที่มันติด ด้านในเนี่ยไม่ได้ครับ